อู้คือหกเลย โอ้ตกบ่ได้เลย โอ้ยมาเลิกแต่มาเลิกแต่ สายลุย โอ้ยเนี่ยก็บ่ได้เปลี่ยนครับผมขอบมาดู เออนั่นเดียว ข้าคุยโทรศัพท์อยู่หั่นติ
หายเลยว่ะ
เอิ้นก็บ่หันมาจักเทื่อ บัดเบียดเส้นเด็กเส้นเอกบัดเบียด
ก็เดี๋ยวเขาเปลี่ยนออกอะ
เนี่ย
โอ้งามเลย
คนเอาของได้กับตัวนั้นเส้นเอก
คนละข้อคนละข้อ
กาตัวเอ้ยเฮ็ดจังได
อย่าหายไปคุณได้มันออกมาพี่
ลูกแตก ปลายังหันเส้นอีก เฮ้ย โอ้กัดครบบ่ส่งสายเส้นอีก
อย่าปากอย่าปากมันบ่ถึก ปอกคือใส่ล่ะ
อยู่ทุกอ้ายพี่
ไอ้ที่ใส่
ฮะ
เลิกอยู่บ่
เลือกอยู่
นี่ใส่ละพ่อ
อยู่ตัวหน้าอ้ายนี่
นึกว่าเขาปลา อย่าตีเด้อ อ๋อ
<laughs>
มันเปลี่ยนต้นฮะ
ย่างมาพี่ย่างมาพี่
มันกัดต้นหาอยู่
มันบอกกัดอุ้ย อุ้ย ป่าเอ้ย
อุ้ย โอ้ยเรื่องหลังกันนั่น
เห็นว่าโต
โอ้ เห็นแต่อยู่เพิ่ง
ไปใส่ละ
โอ้โห อ่า
หืม
งาม
ฮะ
งาม งามเลย ปีผมงามเลย ไปได้ไปได้
นี่นี่มาหัน
เดี๋ยวมันขึ้นมา ถามขึ้นมา
นี่เห็นบ่แดงๆ โรยโรยโรย
กินแล้ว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 
ฮะ กินแล้วบ่ เอา อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวไปย่ำย่ำย่ำ เนี่ย
เขาว่าเขา เฮ้ยของไอ้บ่ติ้งเลย
เดี๋ยวมันปอดอยู่นั่น
เขาบ่
มึงจะออกให้จะออกให้
ออกเอง ออกแล้ว
เออนี่มี gripper อยู่บ่
เอามา จะออกไหม
โอ
มึงจะออก้ไหม โอ้ขอข้างขอข้างขอข้างบ่ได้เข้าปาก
เอามาจะเอาของให้
บ่ได้เข้าปาก
โอ้
จะออกไหม จำเขาอีกเขามันเลิก จำไว้จำไว้
เอาว่า
เดี๋ยวเขา
เป็นตะลุดเหรอวะ
มันบ่เขา อ่ะ ไอ้คีบเนาะ เจ้า โอ้ยรู้ดี
โอ้ยหมดฮะ
รู้ดี
โอ้ย
ครั้งแรกของปี
คันว่ามี gripper
สุดยอด2 โล ว่า2 โลครึ่งว่า2 โล
2 โล
3 2 โล 4
2 โลพอดี
บ่เกินนี้หรอก
โอ้ยมาไอ้ถือเนี่ย
ยอดเลย
ปลาเขาแต่เราหล่อ
<laughs> เอ้ยอย่ามันรุดได้
เนี่ย ปลาเขาแต่เราหล่อครับสุดยอด
สวยนะ
กินกบ ไปฝาเอาขึ้นฝาเอานี้จากหลวงมันนะเธอทายรวมเนี่ย โอ้ยฝาในเธอมันหนัก
เดี๋ยว เอาไปใส่ไป
ขึ้นเธอเมื่อไอ้ตัว
ลูกมันนี่ สุดยอด